เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไปก็เราก็ say goodbye เมื่อเจอกันเราก็ say hello จากไป
Niello Niello เครื่องถม เครื่องถมเหรอ
มันต่างกับเบญจรงค์ตรงไหน
นั่นน่ะสิ คือเราก็รวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือต่างๆเนี่ยเอามาลงไว้ในเอกสาร ที่เรามาให้นักเรียนได้เรียนร่วมกันนะครับ เป็นบทสนทนาที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันที่มีเรื่องของการพูดคุยในเชิงธุรกิจ หรือว่าการค้าการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ให้นักเรียนได้มาฝึก เราก็เป็นผู้นำไกด์ให้เขาก่อน แล้วก็ นักเรียนก็พูดตามแล้วก็จดจำนะครับไปใช้พูดในชีวิตประจำวันได้ ครับผมก็ เดี๋ยวดูจะไปต่อแต่ว่าทีนี้ผม ค้างคำว่านี้อยู่คำหนึ่งคำว่าผักตบชวาใช่ไหม นี่เขียนทิ้งไว้นี่แถวนี้ใครอ่านได้บ้าง Hyacinth นะ ซึ่งก็เป็นชื่อเต็มก็คือเติมว่า water ไป water hyacinth เพราะมันอยู่ในน้ำใช่ไหม water hyacinth มานั้นมันจะเป็นผักตบชวาเนี่ยคือจริงๆคือชื่อแบบเป็นทางการ formal meaning ภาษาเอาความหมายเป็นทางการ ส่วนไอ้ชวาวีดนั่นก็คือศัพท์กึ่งๆทางภาษานิดหนึ่งนะ
เห็นเขาบอกว่ารัชกาลที่5ท่านเป็นคนเอามาปลูก
ก็มันใช่ครับประมาณนั้นแหละครับ ก็คือเอามาลงไว้ตอนสมัย ลงไว้สมัยก่อนก็มันก็แพร่พันธุ์ไปเรื่อยๆเยอะแยะมากมายนะ จริงๆมันก็มีประโยชน์นะ เอาต้นมา
คนที่มาเรียนก็คือต้องการเรียนรู้เพื่อ จากเอาประสบการณ์เดิมเนี่ย ให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น และสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะ ปัจจุบันเนี่ยจะมีชาวต่างชาติหรือฝรั่งเนี่ยเข้ามาในประเทศของเรามากขึ้น เราก็จะจำเป็นจะต้องเรียนรู้สื่อสารให้ทัดเทียมกับเขาเพื่อเราจะได้สื่อสารกับเขาเป็น
Lacquer ware คนไทยออกเสียง lacquer lacquer ใช่ไหม ไอ้ที่มันทาไม้มันจะเงาเงาใช่ไหมเออเนี่ยก็คือคำภาษานี่แหละคือ lacquer lacquerware เราเติมคำว่า ware ไปข้างหลังเพื่อให้มีความหมายว่าเป็นเครื่องใช้อะไรอย่างหนึ่งประมาณนั้นเป็นภาชนะต่าง
คิดว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ ได้มีโอกาสได้ให้ประชาชนบริเวณอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาร่วมเรียนรู้เกี่ยวกับโครงการภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะแล้วก็เป็นการให้ประชาชนนะคะ ได้สามารถพูดคุยโต้ตอบกับนักท่องเที่ยวได้ แนะนำสถานที่ต่างๆ บริเวณอำเภอเมืองได้ค่ะ
ครับก็ฝากช่องทาง ศึกษาเรียนรู้ได้ที่ YouTube นะครับของผมเองนะครับ YouTube ชื่อช่องว่าภาษาอังกฤษกับลุงเองนะฮะมีเนื้อหาหลากหลายให้เรียนรู้เข้าไปชมได้นะครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ